สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับ รายการ Mr. PK Review ประจำสัปดาห์นี้ยังอยู่ที่ Power Bank อยู่นะครับ แต่ว่าเป็น Power Bank ตัวใหม่นะครับ EP ที่แล้วผมพาทุกท่านไปดูแบบที่สามารถที่จะมีตัว เขาเรียกว่าตัวเลขบอกนะครับ สถานะว่าเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลักษณะการชาร์จอะไรเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีหัวชาร์จมาให้เลือกเลยในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น KU Q 18 สีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แกะกล่องมาเลย เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของ Libra นะครับ Libra นะตัวนี้จะมี หูห้อยมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายมาให้นะครับ ไม่จะเป็นสายชาร์จนะครับ สาย Lightning สายไมโคร แล้วก็สาย Type C นะครับ นี่เห็นไหม Fast Charging นะครับ แล้วก็ เป็นแบบชาร์จเร็ว แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการชาร์จนาน นะครับ ได้นาน แล้วก็ในส่วนของมาตรฐาน แล้วก็จะมีพอร์ตนะครับ ให้ใช้อยู่ 4 พอร์ตนะครับ ส่วนตัว ลักษณะของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีบอกว่าสีดำ สีเทา สีฟ้า สีชมพู สีม่วงนะครับ มีมาตรฐานมอก. 279 2560 นะครับ โอเค ส่วนด้านหลังก็อย่างที่บอกครับ มีสีให้เราเลือกอยู่ 6 สี 5 สีนะครับ ก็จะมีดำ ขาว ชมพู ฟ้า ม่วงนะครับ ด้านหลังก็บ่งบอกถึงในเรื่องของ Product Introduction แล้วก็ตัว Warning นะครับกับคำเตือนนะครับ แล้วก็ตัวในเรื่องของ Product นะครับ ก็คือตัวสินค้าเนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมกัน โอเคครับสำหรับเจ้าตัว power bank ตัวนี้นะครับ ก็มาในรูปแบบของสีชมพูหวานแหววเลยนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนสีชมพูนะครับ อาจจะเป็นสีโอรสอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ Libra นะฮะ แล้วก็มีเจ้าตัว ห่อหุ้มตัวหน้าจอมาให้ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสายห้อยในกรณีที่ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟฉายนะ แต่ตัวนั้นมีไฟฉาย ครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัวสายกันบ้าง สายเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ 4 เส้นนะครับ 4 เส้น 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็จะบอกในเรื่องของตัว Capacity นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จกำลัง นะครับ เก็บไฟอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมนะครับ Input อยู่ที่ DC 5 โวลต์ 2 แอมป์แล้วก็ในส่วนของ ไฟ output นะครับ จะอยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์เหมือนกันนะครับก็จะมีตัว Micro Type C Lightning นะครับ output อยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ มีมาตรฐานมอก 28792560 นะครับ ส่วนในส่วนของสายอย่างที่บอกครับ ก็คือจะมีตัว หัวไฟนะครับ หัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จตัวนี้ก็จะเอาไปชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ เพื่อจะให้ดึงไฟเข้ามาเก็บที่เจ้าตัว power bank นะครับ แล้วก็จะเป็นการ output ออกไปที่หัว Lightning นะครับ แล้วก็หัว Type C แล้วก็หัว อะไรนะไมโครนะ หัวไมโคร นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพกพาสายหลายตัวนะครับ ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ชาร์จให้เต็มแล้วก็สาย ใช้ power bank ตัวนี้นะครับ ก็คือมันมีสายให้เลือกอยู่ 3 หัว ก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ วิธีการใช้งานก็เราก็มากดที่ตรงนี้เพื่อทำการเช็คว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับไฟมาเต็มนะครับ อยู่ที่ 100% เต็มนะครับ ก็เป็นไฟสีออกโทน ส้มๆนวลๆนะครับ เหมาะสมกับสีชมพูเลยนะครับหวานแหวว อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับเป็นผู้ชายนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นสีดำสีฟ้า สีโทนเข้มๆนะครับ แต่สีนี้มันก็เหมาะกับผู้หญิง แต่ว่าผมก็เป็นคนชอบสีชมพูก็เลยลองสั่งสีชมพูมา แต่ว่ามันกลายเป็นสีโอรสแทนนะครับ เป็นส้มโอรสชมพูโอรสนะครับ อ่ะ มาดู ในเรื่องของหัวชาร์จกันบ้าง ชาร์จเนี่ยนะครับ เราจะใช้ไฟเข้าอยู่ที่Type C ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้หัวชาร์จตัวนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Output นะครับ เราก็มี USB 2 หัวนะครับ2 พอร์ตนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็คือสามารถชาร์จได้ทั้งตรงนี้ แล้วก็ชาร์จได้ทั้งตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายที่เราจะชาร์จในกรณีที่เราไม่อยากพกพาสาย แต่ถ้าเราอยากจะใช้สายที่มันยาวขึ้น เราสามารถเสียบเจ้าตัว USB ตรงนี้ แล้วก็เสียบสาย เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ หรือว่าอุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ EP ที่แล้วนะครับ เป็นเครื่องที่มีทั้ง สายคล้อง เป็นเครื่องที่ไม่ได้มาพร้อมสายแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆกันนะครับ รูปแบบลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็ หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ารับชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะได้สินค้านะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปไว้ให้ละ ทุกท่านก็สามารถดูรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วก็สั่งซื้อกับทางร้านค้าได้เลยนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านค้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมก็ ซื้อสินค้ามารีวิว แล้วก็ดีก็บอกต่อให้ทุกท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการ Mr. PK Review นะครับขอพาทุกท่านมาดูเจ้าตัว power bank นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาพร้อมกับสายในตัวนะครับ สายก็คือสายนี้นะครับ อันนี้คือสายชาร์จอเนกประสงค์ เราจะชาร์จแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะชาร์จตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr. PK ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.